อันนี้เป็นต้นสาลี่นะครับ สาลี่ที่วันก่อนนั้นติดเม็ดขึ้นมาแล้ว เรามาดูว่าหลังจากนั้นอีกตีว่าสองเดือนมันจะโตขึ้นขนาดไหนนะครับ อันนี้คือเม็ดนะครับ ลักษณะเม็ดครับ เห็นไหมครับ มันเหมือนจะไม่โตนะ อันนี้มันออกดอกตั้งแต่พฤศจิกาธันวาครับ แล้วก็วันนี้วันที่สิบสี่เมษาแล้ว ยังลูกยังเล็กอยู่เลย แล้วก็มีบางลูกที่เริ่มหายแล้วสอง สี่ หก เจ็ด เมื่อก่อนมีเก้านะครับ หายไปแล้วสองนะครับ แต่มันน่าจะติด มันน่าจะโตนะครับ คือมันโตขึ้น แต่ว่าโตขึ้นน้อยมากส่วนตรงอื่น ตรงอื่น มันมีตรงนี้ไหม มีตรงนี้เม็ดหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ก็ อันนี้ร่วงแล้ว นี่ครับ มันร่วง